ต่อเนื่องเรื่องการแก้ปัญหาฝุ่นนะคะวันนี้ในที่ประชุมสภาเนี่ยเชื่อว่ามีหนึ่งวาระที่หลายๆคนก็จับตาดูอยู่นะคะว่าตกลงแล้วเรื่องของร่างพรบอากาศสะอาดเนี่ยจะมีเข้าสู่ที่ประชุมให้พิจารณากันกี่ร่าง
อืม จะได้ครบทั้ง เจ็ด ไหมอา
ใช่นะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นมีกระแสดราม่าเรื่องของพรรคก้าวไกลนะคะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ทุกอย่างจบนะคะเพราะว่าร่างของพรรคก้าวไกลเข้าสู่ที่ประชุมเรียบร้อยนายกรัฐมนตรีเซ็นลงนามไปเมื่อเช้าอย่างที่เราเล่าให้ฟังเซ็นที่เชียงใหม่
ครับ ใช่ ครับ
คือแบบร่างไปถึงท่านก็เซ็นให้เลย
คือเซ็นตรงข้าง ๆ ทางตรงนั้นเลยอะ
ใช
ไม่ต้องพิธีรีตองอา
่ อ่าแล้วก็สามารถเข้าสู่การพิจารณาได้ทันนะคะส่วนภาพรวมนะคะสสต่างก็อภิปรายประสานเสียงสนับสนุนคืนสิทธิ์อากาศสะอาดให้กับประชาชนค่ะดูภาพรวมในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรกันก่อนนะคะวันนี้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการจัดการเพื่ออากาศสะอาดที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอพร้อมร่างกฎหมายอากาศสะอาดที่ภาคประชาชนกว่า สองหมื่นสองพัน รายชื่อและพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐก้าวไกลและประชาธิปัตย์เสนอรวมทั้งสิ้นเจ็ดร่างนะคะโดยมีสสเข้าชื่ออภิปรายกว่า หกสิบ คนค่ะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดทุกร่างทุกฉบับที่ถูกเสนอมาเพื่อคืนอากาศสะอาดคืนสิทธิ์การหายใจอากาศสะอาดซึ่งถือว่าเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานให้แก่ประชาชนรวมถึงแก้ปัญหามลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืนค่ะ
ให้มีกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดเหตุผล โดยที่ปัจจุบันปัญหามลพิษทางอากาศกำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ในช่วงต้นปีและปลายปีของทุกปีจึงต้องมีการกำหนดกลไกในการบริหารจัดการมลพิษทางอากาศ ทั้งในระดับชาติ และในระดับพื้นที่กำหนดให้มีการพัฒนาและบูรณาการบริหารจัดการปัญหาของทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดอากาศสะอาดเพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีมีความปลอดภัยต่อสุขภาพ
สิ่งที่เราต้องการและอยากได้คือมลพิษหรือเปล่าไม่ใช่มันคือ อากาศสะอาดเพราะฉะนั้นเราจึงเขียนชื่อกฎหมายว่า จัดการอากาศสะอาดนะคะส่วนมลพิษทางอากาศนั้นกฎหมายเดิมเขามีอยู่แล้วเว้นแต่ว่าบางประเด็นที่กฎหมายเดิมยังไม่มีหรือมีปัญหาอยู่ก็มาช่วยเติมเต็มให้โดยพระราชบัญญัตินี้แต่สุดท้ายเนี่ยในที่สุดการจัดการทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ได้มาซึ่งอากาศสะอาด ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ ดังนั้นอากาศสะอาดที่จะถูกจัดการและถูกกำกับดูแล นี้จะต้องเป็นไปเพื่อสุขภาพด้วยนะคะในชื่อพรบในสไลด์แรกก็จะเห็นว่ามีคำว่ากำกับดูแลการจัดการอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่การจัดการอากาศสะอาดเพื่อเหตุผลอื่นนะคะแต่เพื่อเหตุผลสุขภาพตามคำของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่บอกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุของการตายก่อนวัยอันควร
ย้อนกลับไปนี่คุณผู้ชมดูภาพนี้เห็นไหมที่เราบอกไปท่านนายกเนี่ยเซ็นนะอนุมัติร่างของพรรคก้าวไกลให้เข้าสู่สภาเนี่ยข้างทางตรงนั้นเลยนะฮะคือถ้าจำได้เนี่ยร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดเข้าสู่วาระการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้จะมีร่างของครม.ร่างของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ร่างของภาคประชาชนทั้งหมดเนี่ยหกร่างขาดร่างของพรรคก้าวไกลแล้วแกนนำพรรคก้าวไกลก็เลยออกมาแสดงความไม่ไม่พอใจเข้าใจว่ามีเรื่องของการเล่นการเมืองกันแต่อย่างที่เห็นนะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคณะทำงานของท่านนายกเนี่ยนำร่างพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามแดนของพรรคก้าวไกลมาให้ท่านนายกระหว่างที่ท่านลงพื้นที่อยู่ที่เชียงใหม่ท่านนายกก็นั่งลงข้างทางแล้วเซ็นให้ตรงนั้นเลยนะครับเพื่อจะให้ส่งเข้าบรรจุในวาระการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรได้ทันก็เลยทำให้เมื่อสักครู่เราเห็นมีทั้งหมดเจ็ดร่างได้เข้าสู่การพิจารณาของสภาครบทุกร่างครับ
เช้านี้ก็มีการเข้าประชุมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเตรียมความพร้อมทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องไฟป่า แล้วก็เรื่องของการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่โดยรวมนะครับ ก่อนเข้าประชุมก็มีเรื่องด่วนเข้ามาก็เซ็นเรื่องของพรบอากาศสะอาด ให้กับทางพรรคก้าวไกลไปนะครับ ซึ่งเขาก็ เข้าสภา
ด้านนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลประธานวิปฝ่ายค้านนะคะก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่นายกรัฐมนตรีเซ็นรับรองร่างพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลนะคะก็บอกว่ารู้สึกยินดีเพราะตลอดสองวันที่ผ่านมาก็ลุ้นว่าจะเข้าทันวาระการพิจารณาหรือเปล่านะคะ ซึ่งได้รับทราบเหตุผลแล้วว่าร่างของพรรคก้าวไกลส่งช้ากว่าร่างอื่นทีนี้พอมีเสียงสะท้อนไปเนี่ยทางรัฐบาลก็แจ้งตลอดว่ากำลังประสานให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาให้การรับรองเพื่อให้ทันการพิจารณาจนมาถึงวันนี้ลงนามไปเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายค่ะที่ทำให้จบไปด้วยดี
ร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีหลักการและเหตุผลที่แตกต่างจากร่างอื่นนะครับวันนั้นผมก็เลยได้แสดงความกังวลไปแต่ปรากฏว่ากฤษฎีกาก็แจ้งในวิปฝ่ายค้านว่าไม่เคยให้ความเห็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย เหตุการณ์มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนประเด็นไปเป็นว่าร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยส่งช้า ช้ากว่าช้ากว่าร่างอื่นนะครับ ผมใช้คำว่าถึงมือนายกช้ากว่าร่างอื่นละกันเพราะจริงๆแล้วก็ยื่นสภาไปตั้งแต่กลางเดือนธันวานะครับ ก็ก็ยังมีเวลาเยอะอยู่แต่โอเคผมเข้าใจว่าในทางธุรการเนี่ยขั้นตอนมันก็มีหลายขั้นตอนนะกว่าจะไปถึงมือนายกแล้วก็เมื่อเช้าก็เซ็นมาเรียบร้อยก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกฝ่ายที่ที่ทำให้จบด้วยดีครับ
ก็อธิบายขยายความกันเพิ่มเติมนะคะจากทางนายดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อแล้วก็ในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีข้อความบนแพลตฟอร์ม X นะคะเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนร่างพรบอากาศสะอาดตามลำดับเวลาการเสนอกฎหมายนะคะใน รายละเอียดที่มีการโพสต์ข้อมูลเอาไว้เนี่ยบอกว่าวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรส่งร่างพรบกำกับดูแลการจัดการอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพแบบบูรณาการ ซึ่งอันนี้ภาคประชาชนเป็นผู้เสนอนะคะ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งร่างพรบอากาศสะอาดเพื่อประชาชนของพรรคภูมิใจไทย และร่างพรบอากาศสะอาดเพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของพรรคเพื่อไทย ยี่สิบ เมษายน หกห้า เป็นร่างของประชาชน หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก เป็นร่างของภูมิใจไทย แล้วก็ร่างของเพื่อไทย
ครับ
ขยับมานะคะ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการส่งร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดของพรรคพลังประชารัฐ ขยับมาค่ะ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่างพรบส่งเสริมและรักษาอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพ อันนี้ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งร่างพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกล ซึ่งในวันเดียวกันนี่แหละค่ะทางสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็รับร่าง แล้วก็มีการจัดทำบันทึกเรียนเลขาธิการนายกรัฐมนตรี วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาเองเนี่ยนะคะ มีการส่งหนังสือสอบถามความเห็นหน่วยงาน
ครับ
ในกรณีที่ได้รับข้อสงสัยจากพรรคก้าวไกลว่ามีการปัดตกพรบของพรรคก้าวไกลหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอันนี้ขอชี้แจงว่าร่างพรบของพรรคก้าวไกลเนี่ยยื่นมาเป็นลำดับท้ายที่สุด แล้วก็ยังรอความเห็นจากหน่วยงาน และมีข้อสังเกตว่าร่างของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นคนละหลักการกับพรบอากาศสะอาดฉบับอื่น เพราะฉะนั้นการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้เวลา และรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายอย่างรอบคอบ ขอยืนยันว่าไม่มีการปัดตกกลั่นแกล้ง แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะคะ ทุกคนมีความตั้งใจมุ่งมั่นทำงานเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด อันนี้คือรายละเอียดข้อมูลที่คุณบรูคดนุพรชี้แจงผ่านทาง X นะคะ แล้วก็มีเป็นอินโฟกราฟิกของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ
อืม